คือ ดิฉันซื้อพันธบัตรกับลุงตู่ไว้ประมาณ300,000นะคะ ทีนี้แบบ
ใคร
ทักษิณอ่ะ
ไปซื้อจากเดี๋ยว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 
ซื้อกับลุง
เดี๋ยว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 ฟังก่อน ใครครับลุงตู่ที่ว่าเนี่ยฮะ
บิ๊กตู่ไงคะบิ๊กตู่ไงคะ
แกมีพันธบัตร
นานแล้วค่ะตั้งแต่สมัยบิ๊กตู่เป็นนายกอะค่ะ
แกมีพันธบัตรมาขายด้วยเหรอคุณประยุทธ์อ่ะ
ขายค่ะขายค่ะหนูซื้อไว้ตั้ง300,000ซื้อบิ๊กตู่ทั้งหมดเลยแล้วเนี่ยไอ้ทักษิณน่ะไอ้ทักษิณมันจะเบิกเงินคงคลัง ทุนสำรองในกระทรวงการคลังเอามาใช้อ่ะ อย่างเงินหนูก็ศูนย์นี่
ไปเอามาจากไหน
ก็เนี่ยเขาพูดอยู่เปล่าๆในวิทยุอ่ะ เขาบอกว่าเขาจะเอาเงินคงคลังเนี่ยมา ทุนสำรองในกระทรวงการคลังเนี่ยเอามาใช้ บอกว่ามันบอกว่า
ไม่
9 ล้านล้านน่ะ9 ล้านล้านนั่น more than 9 trillion น่ะ
ไม่มีไม่มีไม่ไม่มีไม่มีเงินคงคลังไม่ได้มีอย่างนั้นเลย
ทุนสำรองทุนสำรอง
ทุนสำรองอะไรฮะ
ทุนสำรองในกระทรวงการคลังไงคะ
ในกระทรวงการคลังไม่มีทุนสำรองครับ
นั่นแหละ
ไม่ใช่
นั่นแหละหนูไม่รู้ว่าเรียกไม่ถูกอ่ะแต่แบบรู้ว่าเงินอยู่ในกระทรวงการคลัง
เงิน ไม่ ไม่มีไม่เงินที่กระทรวงการคลังไม่มีครับ
ก็เนี่ยแบงค์ชาติมันจะไปเบิกเพราะว่าไอ้ทักษิณมันจะให้คนของมันเนี่ยไปเป็นหัวหน้าแบงค์ชาติน่ะ แล้วมันก็ถอนเงินได้ในกระทรวงการคลังก็แย่สิคะ
มันไม่มีอะไรมัน
ศูนย์สิคะอย่างเงี้ย
มันไม่มีอะไรอย่างนั้นนี่ครับ
แล้วหลวงตามหาบัวก็เนี่ยบริจาคทองแท่งให้กับทางแบงค์ชาติด้วยก็ศูนย์สิคะ
ไม่เห็นมีอะไรแบบนั้นเลยครับ
มีค่ะ
ไม่มีฮะ
หนูฟังอยู่ทางวิทยุนี่แหละ
ฟังผิดแล้วครับไม่มีฮะ
ไม่มีแล้วกระทรวงการคลังไม่มีทุนสำรองเหรอคะแล้วประเทศไทยจะอยู่ได้ยังไงล่ะคะไม่มีความมั่นคงเหรอคะ
กระทรวงการคลัง
ไม่มีความเสถียรเหรอคะ
กระทรวงการคลังไม่มีทุนสำรองครับ
ก็เนี่ยมันเป็นกระเป๋า ของประเทศชาติไม่ใช่เหรอคะ
ไม่กระทรวงการคลังไม่มีทุนสำรองครับไม่เคยได้ยินมาก่อนครับ
ก็นั่นแหละค่ะคือเงินในกระทรวงการคลัง
ไม่มีฮะไม่มีไม่มี
ประเทศชาติ
ไม่มีครับกระทรวงการคลังไม่มีไม่มีไม่มีครับทุน
ไม่งั้นประเทศชาติก็
ไม่มีฮะไม่กระทรวงการคลังไม่มีทุนสำรองครับไม่มีครับ ไปฟังมาจากไหนครับฟังผิดแล้วครับ
นั่นแหละค่ะ
ไม่นั่นสิครับ
ไม่งั้นกระทรวงการคลังจะมีทำไมล่ะคะ
เอากระทรวงการคลังก็มีสิครับ
กระทรวงการคลังก็หมายถึงว่าเป็นเงิน
ไม่มีฮะกระทรวงการคลัง
ของประเทศชาติ
ไม่มีฮะ
ถ้าไม่มี
ไม่มีฮะ
แล้วจะมีกระทรวงการคลังทำไม
คนละเรื่องกันฮะ
การคลังก็คือ
ไม่ใช่
เงินนั่นแหละ
คุณป้าครับคุณป้าไปฟังรายการอะไรมาครับเดี๋ยวเอางี้ก่อนดีกว่า ไปฟัง
แล้วจะถ้าไม่มีและกระทรวงการคลังจะมีทำไมล่ะคะ
มาเอาไม่เอา ไม่เป็นไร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 คุณป้าไปฟังใครมาก่อนเอางี้ก่อนดีกว่า
ก็ฟังรายการวิทยุนี่แหละ
รายการอะไรครับโทษทีผมอยากรู้จริง
โอ้โห ฟังตั้งหลายรายการใครก็พูดอย่างนี้ทั้งนั้น
ๆรายการเอามาบอกมาสักรายการหนึ่งสิชื่อรายการอะไรใคร
โอ้ใครจะไปจำได้ล่ะคะเราฟังมาไม่เคยไปจดจำคน
เอ้าก็ฟังตั้งหลายรายการน่ะ ไม่
รายการแต่ว่าเราฟัง
ถ้าฟังต้องจำผู้หญิงที่ผู้ชายจัดครับเอางี้ก่อนฮะ
โอ้อาจารย์อย่ามาถามแบบประเภทแบบกวนตีนเลยอาจารย์
อ้าว คุณป้ากวนตีนผมก่อนนะครับ
หนูไม่ได้กวนตีนแต่อาจารย์
คุณป้ามาว่าผมกวนตีนคุณป้าก็กวนตีนนะครับคุณป้าครับ
กวนตีนทุกคนแหละ ทุกคนแหละ
คุณป้าครับกวนตีนมากครับ โง่นี่ยังไม่รู้อีกครับขอบพระคุณครับวางสายไปเลยครับ
อาจารย์
วางสายไปเลยครับ
ฉลาดไปกว่าอื่นนั่นแหละ
วางสายไปเลยครับวางสายไปเลยครับ แม่ มาหาว่าผมกวนตีนคุณป้าเนี่ยกวนตีนนะครับ
อาจารย์นั่นแหละกวนตีน
คุณป้ากวนตีน 100% เลยครับงานนี้คุณป้าไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
พูด
เอาละพอแล้ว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 พอ
อื่นด้วยอาจารย์
เอาพอพอพอ
รายการอาจารย์
พอพอพอแล้ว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 ขี้เกียจต่อความยาวสาวความยืดช่วยตัดสายเถอะครับช่วยตัดสายเถอะครับ
รายการอาจารย์
ปี 2568 นะ ผมไม่อยากเปิดศักราชแบบนี้ คุณป้าไปฟังอะไรมาผมไม่รู้อะนะแต่ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่นะครับ สิ่งที่คุณป้าซื้อคือพันธบัตรกระทรวงการคลังนะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่า ถ้าซื้อมาหลายปี ก็คงได้ดอกมาตลอดนะครับ แล้วเมื่อไหร่ครบอายุผมไม่แน่ใจนะครับถ้าซื้อตั้งแต่สมัยคุณประยุทธ์เป็นนายกนี่ก็อาจจะเป็นพันธบัตร5 ปี ถึงเวลาที่เขาไถ่ถอนคุณป้าก็ได้เงินคืนครบแล้วครับ ไม่มีอะไรที่คุณป้าพูดมาแล้วมันเป็นอย่างที่คุณป้าพยายามจะอธิบายแล้วผมไม่รู้ไปฟังมาจากไหน สำคัญที่สุดคือ ต้นทางของข้อมูลพวกนี้มันมาจากไหน นะ กระทรวงการคลัง มีบัญชีที่เขาเรียกว่าบัญชีเงินคงคลัง เป็นการบริหารเงินสด คนที่เป็นคนดู บัญชีเงินคงคลังบัญชีเงินคงคลังนะครับ คือกรมบัญชีกลางครับ ทุกเดือนเขาจะมีการแจ้งตัวเลขว่า เงินคงคลังตอนนี้ ที่เป็นเงินกระแสเงินสด กระทบยอดรับจ่ายของรัฐบาลเนี่ยเป็นเท่าไหร่ตอนที่ผมจำได้เนี่ย มีประมาณ 400,000 ล้านนะ แต่ว่าอะไรที่คุณป้าพูดไปตรงนู้นตรงนี้เนี่ยนะ มันไม่มีอะไรแบบนั้นเลยล่ะครับ นะ แล้วพอผมขัดใจก็มาหาว่าผมกวนตีนผมก็ต้องบอกว่าอย่างนี้คุณป้าก็กวนตีนมากๆเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจกันครับ แรงมาก็แรงไปนะไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าแหมเปิดศักราชแบบนี้นี่ สงสัยจะร้อนทั้งปีซะมั้งวะ <laughs> ไปเอาอะไรมาวะ แยกไม่ออกระหว่าง ทุนสำรองระหว่างประเทศ
ครับ
International Reserve กับเงินคงคลังที่กระทรวงการคลัง เงินคงคลังที่กระทรวงการคลังเนี่ยเป็นเงินบาทนะครับ แต่ทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศเนี่ย มีทั้งทองคำ มีทั้งเงินตราต่างประเทศ แล้วก็มีพันธบัตรของรัฐบาลอยู่ในทุนสำรองระหว่างประเทศ International Reserve แล้วในทุนสำรองยังแบ่งออกเป็น2ก้อนนะครับก้อนหนึ่งเป็นทุนสำรองเงินตรา ที่เรียกว่า currency reserve อันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องการพิมพ์ธนบัตรแล้วอีกส่วนหนึ่งเป็นทุนสำรองที่ ฝ่ายการธนาคารหรือฝ่ายตลาดเงิน ของทางธนาคารประเทศไทยเขาเป็นคนบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์นะ ไปดูได้นะครับ ว่ามันมีเท่าไหร่ ในงบการเงินของทางธนาคารแห่งประเทศไทย ไม่ได้เป็นความลับจักรวาลอะไรเลยครับไปเปิดดูได้เลยครับมันมีเท่าไหร่เขารายงานทุกอาทิตย์ด้วยซ้ำไป ฐานะทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศ จะมีการรายงานโดยธนาคารประเทศไทยทุกวันศุกร์นะครับแต่ว่าเป็นตัวเลข ย้อนหลัง2อาทิตย์คือหมายความว่าเป็น2อาทิตย์ก่อนนะอันนี้เปิดดูได้ครับเข้าไปในเว็บไซต์ธนาคารประเทศไทย เขียนลงไปเลยครับอยากดูเขามีให้ดูครับมันยังอยู่ตรงนั้นไม่มีอะไรมันไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่รู้ไปฟังอะไรมาจากไหน ไม่เข้าใจ นะ อธิบายแล้วก็ไม่ฟังก็ไม่รู้จะทำยังไงกันต่อ
ครับ